สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บรายละเอียดกันต่อค่ะกับปฐพีไร้พ่ายในเวอร์ชันละครนะคะ ตอนที่ 23 และก็ 24 ฟูเซิงนั้นล่อซันหลีให้ตามไปจนถึงทะเลบูรพาทั้งคู่ต่างก็เปิดฉากปะทะกันอย่างดุเดือด จากนั้นฟูเซิงก็เรียกกองทัพหุ่นเชิดที่เหลืออยู่เข้ามาห้อมล้อมนางเอาไว้ แล้วก็ใช้อาคมหยุดวารีโจมตีนางพร้อมๆกัน แต่ซันหลีกลับใช้พลังที่อยู่ในกายสามารถสะท้อนกับพลังทั้งหมด นางบุกโจมตีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็แทงฟูเซิงด้วยทวนของนาง แล้วยังกล่าวหาเขาที่ขโมยอาคมของเทพเจ้ามาใช้ แต่แล้วพบว่าโมฟังก็โผล่ขึ้นมาท่ามกลางฝูงหุ่นเชิดของฟูเซิง เขาถามฟูเซิงว่าใครสั่งให้ทำแบบนี้ ฟูเซิงก็ตอบเขาอย่างอ่อนน้อมว่าอองปี้ซางมีสิ่งที่เราต้องการ เขาจะต้องเอามาให้ได้ ที่ปิดบังนายน้อย เพราะกลัวว่านายน้อยจะยึดติดกับอดีต แล้วก็ใจอ่อนกับนาง ดังนั้นจึงคิดว่ากำจัดนางทิ้งเสียก่อน แล้วค่อยรายงานทีหลัง แต่โมฟังก็ดูเหมือนยังไม่พอใจในคำตอบ ถามย้ำอีกครั้งว่าใครสั่งให้ทำแบบนี้ ฟูเซิงจึงต้องรับว่าตนเองเป็นคนสั่ง ทำให้โมฟังโมโหมากเพราะเขาเคยสั่งเอาไว้แล้วว่าห้ามยุ่งกับเซินหลีเด็ดขาด แต่ฟูเซิงก็ยังยืนยันว่าอย่างไรเสียวันนี้อ๋องปี้ซางจะต้องตายเท่านั้น ส่วนเซินหลีนั้นเมื่อได้ยินที่พวกเขาคุยกัน ก็เริ่มจับต้นชนปลายได้แล้วว่า ที่แท้แล้วนอนบ่อนไส้ที่นางกำลังตามหานั่นก็คือโมฟังนี่เอง นางผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะนางเป็นคนแต่งตั้งเขาเป็นแม่ทัพที่เมืองอ่องเองกับมือกว่า 300 ปีที่รู้จักกัน เราทั้งสองออกรบด้วยกันไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง ร่วมเป็นร่วมตาย และมองเขาดุจดังพี่น้อง ทั้งตัวนางและแดนวิญญาณก็ปฏิบัติต่อโม่ฟังโดยดีมาโดยตลอด แต่เหตุใดจึงกลับมาสังหารชาวเรา สังหารขุนพลของข้า ทำร้ายราชาของข้า เช่นนี้เจ้าสมควรโดนฆ่าหรือไม่ แต่ฟูเซิงกลับตอบนางแทนโม่ฟังไปว่า นายน้อยของเขาสูงส่งเกินกว่าพวกเจ้านัก หากไม่ใช่เพราะสถานการณ์บีบเค้น ไม่มีทางที่จะแฝงตัวไปอยู่ในแดนวิญญาณอะไรนั่นหรอก หากจะพูดถึงบ่อนทำลายแดนวิญญาณตัวจริงแล้วก็เจ้าวิญญาณของเจ้าในตอนนี้ถึงจะเป็นคนบาปที่แท้จริง แต่โมฟังก็สั่งให้ฟูเซิงหุบปากซะ แล้วบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเพียงคนเดียว หากเป็นเมื่อก่อนโทษของเขาคือต้องตายสถานเดียว ฟูเซิงกลัวว่าโม่ฟังจะใจอ่อน จึงพยายามกล่อมให้เขานึกถึงความแค้นในอดีต เพราะหากใจอ่อนในวันนี้ก็จะทำให้แผนการที่วางเอาไว้กว่าพันปีของพวกเราต้องจบลง แต่โม่ฟังก็ตวาดไล่ให้พวกเขาไปเสีย ฟูเซิงหาได้เชื่อฟังไม่ ยังคงสั่งพวกหุ่นเชิดให้พุ่งเข้าไปจัดการกับเซินหลีต่อไป โมฟังเห็นแบบนั้นจึงคิดจะเข้าไปช่วยเซินหลี แต่กลับถูกฟู่เซิงนั้นใช้อาคมมัดเขาเอาไว้ทำให้เขาไม่อาจจะขยับตัวไปไหนได้เลย จากนั้นฟู่เซิงก็ซัดเซินหลีให้ตกลงไปในทะเลบูรพา แล้วก็ใช้อาคมหยุดวารีทำแผ่นน้ำให้กลายเป็นน้ำแข็ง หวังจะแช่แข็งนางทั้งเป็น แล้วก็คิดว่าหากปราณวิญญาณนางหมดสิ้นแล้ว ก็จะคายเอามุกวาวสมุทรออกมาให้เขาเอง แต่แค่เพียงไม่นาน กลับมีพลังสีส้ม เพลิงค่อยๆทะลุทะลวงขึ้นมาจากชั้นน้ำแข็งนั้น จนแผ่นน้ำแข็งก็ปลิวกระจายไปทั่ว เป็นเสินหลีที่สามารถใช้พลังไฟของนางทะลวงชั้นน้ำแข็งพวกนั้นขึ้นมา แล้วก็ใช้ทวนทะลวงร่างของฟูเซิงก่อนจะโยนออกไปเสียไกล ตามมาด้วยดึงตัวโม่ฟังออกมา แล้วก็ซัดเขาเหวี่ยงเข้าไปกับก้อนหินแถวๆนั้น ก่อนจะลงมือใช้ทวนเงินปักไปที่กลางทรวงอกของเขา เพื่อเป็นการแก้แค้นให้เหล่าพี่น้องที่ตายไป เขาบอกกับนางด้วยความเศร้าว่า หากชีวิตเขาจะช่วยนางให้หายแค้นได้ เขาก็ยินดี เขายังคงมองตานางด้วยแววตาที่ยังห่วงใยและอาลัยรักต่อนางไม่น้อย แต่แล้วเขาก็สังเกตว่าฟูเซิงที่ถูกซัดไปเมื่อครู่ตอนนี้กำลังรวบรวมอาคมขึ้นมาอีกครั้ง ท้องฟ้าและท้องทะเลตอนนี้ปกคลุมไปด้วยอาคมสีดำของเขา โมฟังจึงบอกเซินหลีให้รีบหนีไป หากไม่ไปตอนนี้จะไม่ทันแล้ว นางถามเขาทั้งน้ำตาว่า นางจะเชื่อเขาได้อย่างไรอีก โมฟังบอกว่าหากไม่เชื่อเขา งั้นเขาก็คงต้องขอล่วงเกินแล้ว ว่าแล้วก็ใช้แรงเฮือกสุดท้าย กระชากนางให้หันหลังหนีตามเขาไป แต่แล้วฟูเซิงกลับส่งมืออาคมมาทะลวงร่างของเซินหลี แล้วก็ดึงนางออกไปจากมือของโม่ฟังต่อหน้าต่อตา โม่ฟังเองพยายามจะไขว่คว้าเอาตัวเซินหลีเอาไว้ แต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงอาคมของฟูเซิงได้ ฟูเซิงดึงตัวนางมาใกล้ๆ จากนั้นก็ใช้อาคมค่อยๆดึงมุกวาวสมุทรครามให้หลุดออกมาจากตัวของนาง เขากระหยิ่มยิ้มย่องอย่างพอใจ เพราะคิดว่าอย่างไรเสียวันนี้เขาต้องทำได้สำเร็จเป็นแน่ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เซินหลีเป็นฝ่ายยิ้มขึ้นมาบ้าง นางจับมือเขาเอาไว้แน่น แล้วก็ใช้มุกวาวสมุทรที่หลุดออกมาจากตัวพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า กลายเป็นหงเพลิงที่ร้อนแรง แล้วถลาลงมาโจมตีฟูเซิงที่นางล็อกตัวเอาไว้แล้ว เปลวไฟของหงเพลิงแผดเผาร่างของเขาเป็นจุนภายในพริบตา หลังจากที่เพลิงสงบแล้วเซินหลีรู้ตัวเองดีว่าตอนนี้แดนวิญญาณคงจะไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ตัวนางเองก็คงกลับไปไม่ได้เช่นกัน ทวนเงินในมือของนางค่อยๆแตกร้าวตามเพลิงที่แผดเผาจนกระทั่งแตกเป็นท่อนๆตกลงสู่ทะเลบูรพาเบื้องล่างเซินหลีคิดถึงสิงจือขึ้นมา เขาคือสิ่งที่นางยังคงเสียดายที่ไม่ได้พบเขาอีกครั้งก่อนจะดับสูญตอนนี้นางค่อยๆหลับตาลงอย่างสงบแล้ว ปล่อยร่างให้ลอยละริ้วอยู่ท่ามกลางกองเพลิงที่นางสร้างขึ้น ในตอนนั้นที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าของเซินจิน เขาก็รู้สึกได้ว่ามันมีสายลมบางอย่างพัดมาทำให้เขาสงสัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะปกติที่นอกฝั่งฟ้าจะไม่มีแม้แต่ลม แต่แล้วถ้วยชาที่เขาเพิ่งดื่มไปก็เกิดแตกเป็นเสี่ยงๆอย่างไม่มีสาเหตุ จึงทำให้เขารู้สึกได้ว่าจะต้องมีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นเป็นแน่ แต่เขานั้นก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร วันต่อมาแม่ทัพซางเป่ยก็นำสายรัดของเซินลีที่เป็นอาภรณ์สุดท้ายที่เขาเก็บได้จากทะเลบูรพานำเข้าไปขอพบกับเจ้าวิญญาณที่กำลังจะฟื้น พอเจ้าวิญญาณฟื้นขึ้นมา รู้ว่าเซินหลีออกไปรบกับสัตว์ประหลาดพวกนั้นที่แนวหน้าทำให้นางวิตกมาก บอกให้ชิงเหยียนกระซือรงรีบไปตามเซินหลีกลับมาทันที แต่เหมือนว่ามันจะสายไปแล้ว พวกเขาบอกว่าแม่ทัพซางเปยมารอพบเจ้าวิญญาณที่หน้าห้องนานแล้ว เมื่อเขาเข้ามาก็มอบกล่องใบนั้นให้กับเจ้าวิญญาณ พอพวกเขาเปิดออกก็พบเพียงสายรัดสีแดงจากอาภรณ์ของเซินหลีเท่านั้น ซางเป่ยบอกทางน้ำตาว่าอ๋องปีซางได้สละชีวิตตายไปพร้อมกับศัตรูที่ทะเลบูรพาแล้ว ข่าวนี้ทำให้เจ้าวิญญาณเสียใจเป็นอย่างยิ่ง และยากที่จะทำใจให้เชื่อได้ แต่ซางเป่ยก็รับรองด้วยตนเองว่าเขาเห็นกับตา ตอนนี้แม้แต่ศพของท่านอ๋องก็สลายหายไปพร้อมกับกองเพลิงนั่นแล้ว เจ้าวิญญาณจึงต้องยอมรับความจริง แล้วก็ให้ซางเป่ยที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์ไปแจ้งเรื่องนี้กับทางเทียนจินบนสวรรค์ เมื่อซางเป่ยขึ้นไปที่แดนสวรรค์ ก็บังเอิญเดินสวนกันกับฟู่รงกับโยลันที่กำลังกลับมาจากการเฝ้าเทียนจิน พวกเขาถามซางเป่ยว่าที่แดนวิญญาณเป็นอย่างไรบ้างเซินหลีสบายดีไหม แต่ซางเป่ยกลับบอกแค่ว่าเขามีเรื่องจะทูลเทียนจินจำเป็นต้องรีบเข้าเฝ้า จากนั้นก็ตรงไปที่ท้องพระโรงแล้วก็บอกว่าอ๋องปี้ซางกำจัดศัตรูได้เรียบร้อยแล้วทำให้เทียนจินดีใจมากคิดจะตกรางวัลให้กับอ๋องปี้ซางแต่ซางเป่ยก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะท่านอ๋องได้เสียสละชีวิตตายไปพร้อมกับศัตรูแล้วตอนที่เขาพูดเซินจินมาถึงพอดีจึงได้ถามย้ำไปว่าเมื่อคู่เขาพูดถึงใครพอซางเป่ยย้ำว่าเซินหลีตายแล้วมันทำให้สิงจือถึงกับนิ่งไปสักพักแล้วหันกลับมาตอบว่าพูดจาเหลวไหลข่าวพวกนี้ไม่ทันตรวจสอบยังจะนำมารายงานได้อย่างไร ซางเป่ยก็บอกว่าหากไม่เป็นความจริงเขายินดีถูกฟ้าผ่าและเขาดีใจเสียด้วยซ้ำหากฟ้าจะผ่าเขาในตอนนี้สิงจือจึงหันไปกระชากคอของเขาชูขึ้นไปบนที่สูงแล้วเตือนว่าอย่าสาบานต่อหน้าเทพเจ้าเพราะมันจะเป็นจริงและเมื่อถามถึงศพของเซินหลีซางเป่ยก็บอกว่านางตายไปพร้อมกับศัตรูศพได้หายไปกับขอบทะเลแล้วและทะเลที่เวิ้งว้างก็ไม่อาจระบุตำแหน่งได้ว่าอยู่ที่ใดของทะเลบูรพาเซินจินยากจะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เขาสัดร่างของซางเป่ยให้ลอยไปไกลตอนนี้ทั่วบริเวณต่างก็สั่นไหวไปด้วยอารมณ์ความโกรธของเขาเขาก้าวมาหาเทียนจินแล้วบอกว่าเมื่อวานตอนอยู่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้าเขาสัมผัสได้ถึงอากาศที่ผิดปกติจึงอยากลงไปแดนล่างเพื่อตรวจสอบสักหน่อยไม่ทราบว่าเทียนจินคิดเห็นเช่นไรเทียนจินก็รีบพยักหน้ารับบอกว่าแล้วแต่ท่านจะกำหนดเลยเซินจินจึงน้อมรับด้วยแววตาที่ขุ่นเคืองแล้วหายตัวไปยังทะเลบูรพาทันที เมื่อเซินจินไปแล้วซางเป่ยก็พูดเรื่องที่เขาได้ยินพวกศัตรูพูดถึงอาคมหยุดวารีเขาสันนิษฐานว่าทั้งสามแดนมีเพียงเซินจินเท่านั้นที่ใช้อาคมนี้ได้แต่เทียนจินก็บอกว่าคงไม่ใช่เซินจินแน่และยังไม่รู้ว่าทำไมพวกนั้นถึงได้รู้วิชาของเทพเจ้านี้ได้ เซินจินทะยานไปเหนือทะเลบูรพาเพื่อจะหาร่องรอยของเซินหลีแต่แล้วเขาก็ได้พบเพียงเศษอาภรณ์สีแดงที่นางนั้นสวมใส่ในวันนั้นปลิวติดอยู่กับโขดหินสิงจือเห็นเศษอาภรณ์สีแดงของเซินหลีก็คิดจินตนาการเป็นนางขึ้นมาแต่แล้วก็รู้ว่าเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้นเขาคิดถึงคำของเทียนจินว่าเขาเองเป็นเสาหลักของสามแดนเดิมทีก็ไม่ควรมีไม่ควรยึดติดแต่ในตอนนี้จิตใจของเขานั้นหวนคิดแต่เรื่องราวของเซินหลีเท่านั้นตอนนี้เขาไม่หวั่นกลัวความผิดถูกใดๆแล้วจึงตัดสินใจใช้พลังเทพเจ้าผนึกทะเลบูรพาทันทีเพราะเซินจินนั้นใช้พลังเทพในทางที่ผิดจึงทำให้พลังสวรรค์สะท้อนกลับเกิดแผลที่ด้านหลังอย่างฉกรรจ์แต่เขาก็ยังไม่ยอมหยุดเขายังประกาศก้องต่อฟ้าดินว่า ท่านขวางข้าไม่ได้หรอก ต่อให้วันนี้ถูกพลังเทพสะท้อนกลับจนแล่เนื้อเถือหนังข้าก็จะไม่ให้ใครขวางข้าว่าแล้วก็ยื่นมือขึ้นไปจับสายฟ้าที่ฟาดลงมา แล้วใช้อาคมหยุดวารี แช่แข็งสายฟ้าอัศนี จนแหลกเป็นผุยผงคามือไป จากนั้นก็ใช้อาคมเงา เดินตามหาสลีไปทั่วทุกแห่งของทะเลบูรพาที่แดนสวรรค์ ตอนนี้เทียนจินก็ประกาศกับเซียนทุกคนว่า ในเมื่ออ๋องปี้ซางเซินหลีตายแล้ว งั้นการแต่งงานระหว่างนางกับฟู่หลงจินก็เป็นอันยกเลิกไป และในตอนนั้นเจ้าทะเลบูรพาก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามารายงาน เรื่องที่เซินจินผนึกทะเลบูรพาเพื่อตามหาอ๋องปี้ซางเซินหลีทำให้เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างก็ได้รับความเดือดร้อนไปทั่ว ฟูหลงจินจึงตัดสินใจลงไปหาเซินจิน เพื่อที่จะช่วยปลอบประโลมจิตใจเขา เมื่อเห็นว่าเซินจินบาดเจ็บก็รู้สึกเป็นห่วงเขา และยังบอกอีกว่าร่างของเซินหลีกระจายเป็นผุยผงไปแล้ว ท่านอย่าได้ใช้อาคมเงาตามหานางอีกเลย เขาขอให้เซินจินคิดถึงสรรพชีวิตในทะเลที่ได้รับความทุกข์ทรมาน อย่าได้ทำแบบนี้อีกเลย แต่ว่าเซินจินก็ไม่ได้สนใจในคำพูดพวกนั้นเลย จนฟู่หลงต้องบอกว่าหากเซินหลีอยู่ที่นี่ก็คงไม่เห็นด้วยที่ท่านทำเช่นนี้แน่ เมื่อเซินจินได้ยินก็หยุดคิดแล้วตอบแค่ว่าอยู่ต้องเห็นคนตายต้องพบศพ ต่อให้นางกลายเป็นเถ้าธุลีข้าก็จะเก็บนางขึ้นมาทีละเม็ด ฟู่หลงจึงบอกให้เขานั้นระงับความโศกเศร้าด้วย เขาจึงตอบว่าเดิมทีคำพูดนี้ไม่ควรพูดกับเทพ เพราะเทพเป็นพวกไร้ความรู้สึกไร้ความโศก จากนั้นเขาก็กระอักเลือดออกมาเพราะบาดเจ็บจากการที่ถูกวิถีสวรรค์สะท้อนกลับเมื่อครู่ ตอนนี้เขาตระหนักแล้วว่ารสชาติของการถูกวิถีสวรรค์สะท้อนกลับมันเป็นแบบนี้นี่เอง เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตเขาจะมีวันที่แสนจะทุลักทุเลเช่นนี้กับเขาเหมือนกัน เขายังเปรยออกมากับฟู่หลงจินอีกว่า เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าสามแดนจะกว้างใหญ่เลยสักนิด แค่คิดเพียงอึดใจก็สามารถไปได้ทุกที่ แต่นี่ก็แค่ทะเลบูรพา ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่ามันกว้างใหญ่ยิ่งนัก แค่ทะเลบูรพาเขาก็หาไม่เจอแล้ว เซินจินตัดสินใจคายผนึกน้ำแข็งให้กับทะเลบูรพาทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลกลับมาสู่สภาพปกติอีกครั้ง จากนั้นเขาก็สลบไปทันที ฟู่หลงจินจึงช่วยประคองเอาไว้ ฟู่หลงตัดสินใจพาเซินจินไปรักษาตัวที่วังมังกรของเจ้าทะเลบูรพาก่อน เพราะเป็นสถานที่ที่ใกล้ที่สุด จากนั้นก็รีบกลับไปรายงานเทียนจินให้ทราบเรื่องนี้ทันที เมื่อเทียนจินทราบเรื่องก็ถอนหายใจด้วยความวิตก พวกเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าเซินจินจะรักลึกซึ้งถึงขนาดนี้ แต่ตอนนี้เขาก็ปลดผนึกทะเลบูรพาไปแล้ว และอ๋องปีซางก็ตายไปแล้ว เขาจึงประกาศในท้องพระโรงแดนเซียนว่าอ๋องปีซางก็ตายไปแล้ว หวังว่าอีกไม่นานเซินจินจะสามารถรักษาจิตใจให้ผ่องใสได้อีกครั้ง การสูญเสียอ๋องปีซางถือเป็นความโชคร้ายของแดนวิญญาณ แต่สำหรับเซินจินแล้วนี่อาจจะเป็นเรื่องโชคดีก็ได้ เมื่อฟูหลงกับโยลันได้ยินแบบนี้ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ฟูหลงถึงกับเอ่ยปากบอกว่าเซินหลีตายเพราะสังหารคนชั่ว ทำไมจึงพูดเช่นนี้ออกมาได้ เทียนจินก็อ้างว่าเซินจินคือเทพโบราณองค์สุดท้ายของสามแดน เป็นความหวังสุดท้ายของสรรพชีวิต เพื่อรักษาความผ่องใสของจิตใจเขา อย่าว่าแต่เซินหลีเลย ต่อให้เป็นเจ้ากับข้าหรือกระทั่งแดนเซียนทั้งหมด ก็ย่อมต้องเสียสละให้ได้ โยหลันจึงเอ่ยว่านางรู้ดีว่าเซินจินมีความสำคัญต่อสามแดนมากเพียงใด แม้ความรักของเซินหลีกับเซินจินจะขัดต่อวิถีสวรรค์ แต่เซินหลีนั้นตายเพื่อสามแดน ขอเสด็จปู่อย่าทำให้คนทั่วล่าต้องสะท้านใจเลย ควรจะยกย่องนางสักหน่อยก็ยังดี ทำเอาเทียนจินก็ถึงกับคิดหนักว่าจะยกย่องอย่างไรดี หลังจากประชุมเสร็จแล้วฟูหลงกับโยลันก็มานั่งคุยกันตามประสาพี่น้อง ฟูหลงยอมรับว่าเสียใจกับการตายของเซินหลี และตกใจที่รู้ว่าเขาสองคนรักกันลึกซึ้งถึงเพียงนี้ ทั้งๆที่ข้าอยู่ใกล้ๆพวกเขามาโดยตลอด แต่ทำไมถึงไม่สังเกตเห็นเลย หากข้ารู้เร็วกว่านี้ก็คงจะยอมเสียสละตัวเองไปอ่อยเซินหลี ไม่ให้พวกเขามีใจต่อกันถึงเพียงนี้แน่ พอโยหลันได้ยินเช่นนั้น ก็คิดได้ว่าจริงสิ ฟูหลงอยู่กับสองคนนี้ตั้งนานนี่นะ ก็น่าจะรู้อะไรมาบ้าง จึงคะยั้นคะยอขอให้เขารีบเล่าออกมา ตอนแรกฟูหลงก็ทำทีจะเล่า แต่ก็เปลี่ยนใจไม่ยอมเล่า บอกว่าจะเก็บเรื่องราวพวกนี้ไว้เป็นความทรงจำของเขาจะดีกว่า ทำเอาโยรันหงุดหงิดมากที่เกือบจะได้ฟังอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเสกก้อนหินขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วจัดการทุบไปที่หัว ของฟูหลงจินแล้วก็ลากเขาไปโยนเอาไว้ในสระล้างไขกระดูก เพราะว่าสระล้างไขกระดูกนี้ยังสามารถทำให้มองเห็นภาพความทรงจำของคนที่อยู่ในสระได้อีกด้วย จากนั้นนางก็เริ่มใช้อาคมทำให้ความทรงจำของฟูหลงในช่วงที่อยู่กับเซินหลีและเซินจินนั้นเอาออกมาให้ดูให้ได้ โยหลันเองถึงกับต้องยืนตะลึงในเหตุการณ์ต่างๆไม่น้อย ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะมีใจให้กันมานานแล้ว เป็นเจ้าฟู่หลงของนางเสียอีกที่โง่มองไม่เห็น และยิ่งได้เห็นวีรกรรมที่น้องชายนาง ก่อเรื่องในแดนวิญญาณก็ถึงกับทำสีหน้าขยาดพูดกับตัวเองว่าเจ้าฟูหลงจินทำขนาดนี้ตอนนางไปแดนวิญญาณถือว่าเซินหลีไว้หน้านางมากแล้วนะเนี่ยโยหลันดูความทรงจำของฟูหลงจินไปจนถึงตอนที่สิงจือกำลังขอปารองกับเซินหลีทำให้นางอินไม่เบาเพราะเห็นว่าเซินจินกำลังจะหึงแล้วแต่ในตอนนั้นฟูหลงก็ทนต่ออาคมของนางไม่ไหวจึงเริ่มชักน้ำลายฟูมปากทำให้ภาพความทรงจำสั่นไหวไม่ชัดเจนไปด้วยโยหลันถึงกับทำหน้าเซ็งเพราะกำลังจะดูเพลินๆอยู่เลยจึงจำใจต้องหยุดเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ลากตัวฟูหลงกลับไปพักผ่อนที่จวนของเขาเมื่อฟูหลงตื่นมาก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าโดนพี่สาวทุบหัวมาแล้วโยหลันบอกแค่ว่าเขาเดินอยู่ดีๆก็เกิดเสียใจเกินเหตุจนสลบไปเลยคงเพราะมีจิตใจที่ดีจึงเสียใจเรื่องของเซินหลีมากไปนั่นเองและเมื่อฟูหลงหายดีแล้วกำลังสำราญกับเสียงพิณของเหล่าเซียนสาวที่ให้มาบรรเลงให้ฟังอยู่ดีๆก็มีก้อนหินปลิวเข้ามากระทบที่หัวของเขาจนสลบไปอีกครั้งแน่นอนว่า <laughs> ก็ย่อมเป็นฝีมือของโยหลันพี่สาวอยู่แล้วคราวนี้นางลากตัวฟูหลงมาเขวี้ยงใส่สระล้างไขกระดูกเช่นเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือโต๊ะวางขนมขบเคี้ยวต่างๆที่นางเตรียมมาพร้อมเพื่อจะได้กินไปด้วยดูซีรีส์ของเซินหลีกับสิงจือไปด้วยนั่นเองตอนนี้สระล้างไขกระดูกได้ถูกเปลี่ยนให้เป็น theater สำหรับโยหลันไปซะแล้วโยหลันนั่งดูความทรงจำพวกนั้นแล้วถึงกับฟินจิกหมอนเลยทีเดียวเพราะจากแววตาของเซินจินแล้วทำให้มองออกอย่างชัดเจนว่ามีความรักต่อเซินหลีมากล้นแค่ไหนแต่พอหันกลับไปมองหน้าเจ้าฟูหลงจินที่นอนสลบอยู่ก็ตวาดเขาอย่างอารมณ์เสียว่าเจ้ามันไม่ได้เรื่องจริงๆที่มองไม่ออกตอนกลับมาก็เอาแต่บอกข้าว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่นั่นแหละแต่โยหลันก็สามารถดูความทรงจำต่อไปได้อีกแค่นิดหน่อยพอร่างกายของเจ้าฟูหลงจินก็เริ่มไม่ไหวอีกแล้วนางก็จึงต้องยอมลากเขากลับไปพักอย่างหงุดหงิดใจอีกครั้งและในวันต่อมาโยหลันก็จัดการทุบหัวลากตัวฟูหลงมาดูความทรงจำอีกเช่นเคยนางเริ่มดูความทรงจำต่อมากระทั่งมาถึงตอนที่เซินจินตัดขาดกับเซินหลีแล้วก็พานางกับฟูหลงกลับสวรรค์จากนั้นเรื่องราวต่างๆก็เป็นไปตามที่นางได้รู้แต่โยหลันก็ยังไม่พอใจแค่นี้เพราะยังฟินอยู่เลยดังนั้นจึงทำการย้อนดูความทรงจำเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนขอบตาดำค้ำกันเลยทีเดียวฟูหลงจินนั้นพอฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกอ่อนเพลียยังไม่ทราบสาเหตุแต่โยหลันก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้ก็หายแล้วแต่ในตอนนั้นกลับมีราชโองการของเทียนจินออกมาว่า ให้โยลันนำหินวิญญาณจำนวนครึ่งหนึ่งที่แดนสวรรค์เก็บเอาไว้นำไปมอบให้กับแดนวิญญาณเพื่อเป็นรางวัลยกย่องเซินหลีที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อสามแดน แต่เมื่อโยหลันก้าวเข้าสู่แดนวิญญาณ ก็พบกับโลยาสาวใช้ของเซินหลี นางเองไม่ยอมรับหินวิญญาณพวกนี้ เพราะคิดว่าเป็นแค่สิ่งของที่แดนเซียน หวังจะใช้ลูบหลังพวกตนเท่านั้น ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดก็คือเอาท่านอ๋องปีซางเซินหลีของพวกนางกลับคืนมานั่นเอง เจ้าวิญญาณเองตอนนี้ก็กำลังคิดถึงเซินหลีเป็นอย่างมาก และพอได้รับรายงานว่าเทพธิดาโยลันนำหินวิญญาณจากแดนเซียนมามอบให้ นางก็ให้คนรับเอาไว้ เพราะอย่างไรเสียที่แดนวิญญาณก็ยังจำเป็นต้องใช้หินวิญญาณพวกนี้เพื่อปลอบประโลมชาวบ้าน ชิงเหยียนก็น้อมรับคำสั่งและถามไปว่า ก่อนหน้านี้เจ้าวิญญาณไม่ให้ท่านอ๋องไปพัวพันกับเหวฉี่เทียน เพราะกลัวว่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหลิวหมิง แต่ไม่คิดเลยว่าแม้ท่านจะขัดขวางขนาดนี้ แต่ท่านอ๋องก็ยังต้องพัวพันกับเรื่องนี้จนได้ เจ้าวิญญาณบอกว่าบางทีนี่อาจจะเป็นชะตากรรมของนางกระมัง ตอนนี้อาหลีได้ใช้ชีวิตของนางเอง ปกป้องแดนวิญญาณให้สงบสุขได้อีกพันกว่าปี ความแค้นเมื่อพันปีที่แล้วก็สิ้นสุดกันเสียที ภาพตัดไปที่ลังของเจ้าฟูเซิงภายในหุบเขาที่เล้นรับไกลออกไป ตอนนี้เขากำลังพยายามครอบครองร่างของโม่ฟังให้ได้ แต่โม่ฟังเองก็พยายามจะต่อต้านทำให้เขานั้นโกรธมากจึงพูดออกไปว่า หากไม่เพราะเขามีพลังฟื้นคืนชีพ ทั้งเขาและนายน้อยก็คงได้ตายในทะเลเพลิงของเซินหลีที่ทะเลบูรพานั่นแล้วเป็นแน่ ทำไมนายน้อยยังจะต่อต้านไม่ยอมให้เขานั้นใช้ร่างอีกเล่าเอาล่ะค่ะเพื่อนๆคะในตอนจบของเรื่องก็ทำให้เรารู้ว่าไม่มีใครตายเลยนะคะหลังจากที่เกิดทะเลเพลิงระเบิดบึ้มที่ตงไห่หรือว่าทะเลบูรพาค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะคะกับตอนต่อไปคือ 25 แล้วก็ 26 ของปฐพีไร้พ่ายในเวอร์ชันละครนะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ